สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพโจรก่อนมาแล้วงานนี้ โจรก่อนมาแล้วมาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปก็มานี่ไปนี่ ขึ้นมาเรื่อยๆ ไปครับ เอามาตัดเร็วแทบบัด อุตส่าห์ก่อร่างสร้างตัวจะขึ้นมาเป็นทรงสาม สามเหลี่ยมใหญ่ทรงสามเรียงซะหน่อย แกกลับมาตัดผมไปดื้อๆเลย งั้นก็ขึ้นเป็นทรงสามเหลี่ยมไว้ก่อน สอดแทรกขึ้นไป ขึ้นมาครับ ไปครับ มานี่ มานี่ ไปนี่ มานี่ เข้ากินฟรี มานี่ครับ ไป มานี่เราเข้ากินสองเลย จะเสียหนึ่งหรือว่าจะเสียสอง มานี่กะเสียหนึ่งเรากินมาทางหมายเลขสิบสอง เขาเดินเข้าฮอตทางนี้ จับกินฟรีหนึ่งตัว อ้าวกินด้วยกันนะครับกินด้วยกัน กินไปก็ต่อสอง เรียบร้อย ขึ้นไปกระดานที่สอง ขึ้นมาทางนี้จะตัดข้างหรือเปล่าดูลักษณะแล้ว น่าจะอยากตัดข้างเราขึ้นไป ไปนี่ครับ ขึ้นมานี่หมากอะไรเนาะงานนี้ ไม่รู้จริงๆนะครับทรงนี้ ไม่รู้ไม่รู้ ขึ้นมา ไป ตัดข้างอ๋อก็จะตัดข้างนี่แหละแต่เพียงแต่ว่า กว่าจะเข้ารูปเข้าร่างได้ก็เล่นเล่นเรางงเฉยๆนะครับ มานี่ ขึ้นไป แทรกขึ้นไปก่อน ไปนี่ มาแล้ว ต่อค้ำไว้ ขึ้นไป เขาจะมาเข้าฮอตทางหมายเลขยี่สิบหกต่อขึ้นไปเลยครับ ต่อขึ้นไปเลย มาทางนี้ โอเค ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ครับ จัดไป กินนี่ เข้ากินฟรี กินคนละตัวกินไป ให้กิน ให้กิน เรียบร้อยครับผม มาครับคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองขึ้นมาไปครับ ขึ้นมาทรงนี้ เราไปทรงเดิมเรานะครับทรงสี่พญาห้าแต้ม ผมขอเรียกว่าสี่พญาห้าแต้มบางคนบอกว่ามัน สี่พญายมไม่รู้มันใช่ไหมนะครับผมก็ไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะ การเล่นทรงนี้นะครับ พอเข้ามาเราก็ขึ้นไปสิบไปสิบห้าเนี่ย บางคนเรียกสี่พญายมแต้มนี้ชื่ออะไรใครรู้บอกด้วยนะครับ คือลักษณะไม่ไม่ไม่ใช่สามตัวเรียงนะครับ อย่างนี้เราขึ้นสามตัวเรียงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ บางคนเรียกสี่พญายมไม่รู้ถูกไหมนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใครมีความรู้เรื่องแต้มนี้ บอกด้วยนะครับ นี่นะครับตรงนี้เราได้เปรียบนะครับผมมักจะเล่นแต้มนี้แหละแล้วก็เจออยู่ประจำนะครับแล้วก็แทรกเข้าฮอตไป ถ้าท่านไหนติดตามวิดีโอช่องของคัมภีร์หมากฮอสบ่อยๆจะเห็นแต้มนี้บ่อยมากครับ คู่แข่งก็มักที่จะจับสามสิบ ยี่สิบหกจับกิน กะว่าได้กินคนละตัวนะครับ ก็มาเข้าทางเราพอดี แต่ก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายที่จะชนะเพราะว่าเขาก็เข้าฮอตได้นะครับอย่างเงี้ยเขาเข้าฮอตได้ ถ้าลงมานี่ก็เสร็จนะครับ เนี่ยครับเข้าทางเรา เราก็โดดสองไปซะนะครับ มันไม่ง่ายเพราะว่าแต้มเราอ่าไม่ใช่แต้มสิเบี้ยเราเหลือน้อยนะครับจุดที่ผมว่ามันไม่ง่ายเพราะว่ามันเหลือน้อยเนี่ยมันสามต่อสี่นะครับก็ไม่ได้ง่ายมาก ขึ้นมานี่ เขาก็ทำท่าจะฆ่าฮอต ก็ ลงมานี่ก่อนอย่าให้เขาฆ่าได้ก็พอ ติดชึ่งไปติดชึ่งมา หนีไป นะครับ มานี่ จับท้ายนะครับจับท้ายไว้ก่อน มานี่ จับกินสองหนี จับกินหนึ่งนะครับค่อยๆค่อยๆ ถ้าเหลือสามเท่ากันนะเสร็จเรานะครับเราได้เปรียบ นะครับ ถ้าเหลือสามเท่ากันก็เรียบร้อยนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าจบ ทำอะไรเราไม่ได้ นะครับ มาครับผม ขึ้นไป กองโจร มา เล่นทั้งวันก็ได้โจร <laughs> ขึ้นไปครับผม มานี่ ขออีกจังหวะหนึ่ง นั่นแหละ ถ้าคุณไม่รีบเสร็จแน่นะครับ ถ้าไม่รีบ มาแล้วจังหวะนี้โผล่ขึ้นไป ขึ้นมานี่ก็ขึ้นไป ขึ้นมานี่ล่ะ ขึ้นมานี่ไปนี่ เข้ากินสองไหมโอ้ไม่ได้ เข้ากินสองไม่ได้ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับ ต่อไปก่อนเลย ขึ้นไป สับเข้าตรงนี้ มานี่ เข้าไป ขึ้นมานี่ ต่อไป ต่อไป กินไปทางไหนดี กินไปทางหมายเลข สองดีกว่า ต้องหมายเลขสอง อยู่มับเลยแหละงานนี้ นะครับ เรียบร้อย ไปครับ คู่ที่สามนะครับ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ต่อ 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 ต่อตัดหน้าเลย ขึ้นมา ขึ้นไปครับผม เล่นยากเหมือนกันนะครับ แต้มอย่างนี้ เล่นยากเหมือนกัน ขึ้นไปครับ ขึ้นไป เอ้าโดนอะไรเนาะเราในงานนี้ อ๋อแย่ไปเปิดกินฟรีเฉยๆนะครับ แย่ไปเปิดกินฟรีเฉยๆขึ้นไปนี่ ไปนี่ เอาละมานี่ ต่อไป ขึ้นไป สี่ต่อสี่เท่ากันนะครับไม่ได้เสียเปรียบกันเลย เท่ากันด้วยงานนี้ ขึ้นมา เข้ากิน ขึ้นมานี่ สะบัดไป กินมานี่เรากินสองนะครับ เราอย่าไปกินหนึ่ง เพราะอีกตัวหนึ่งเราก็ได้กินอยู่แล้วนะครับ กินฟรีๆเลย ถอยมา ขึ้นไป ไป หืม ถ้ามานี่ก็ โอ้ยเดินผิดนะครับ จับนี่ก็ได้ เอาไปนี่ไปเลย ให้เขาเข้ากินเลย ไปครับ เดินผิดนิดหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ โอเคครับผม นะครับ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ก็สไตล์เดิมเรานะครับห้าแต้มสี่พยา สี่พยาห้าแต้ม มานี่นะครับ ขึ้นเป็นห้าแต้มก่อนแล้วค่อยบีบขึ้นไปนะครับ อย่าขึ้นเป็นทรงดาวนะ อย่าขึ้นเป็นทรงดาวเพราะว่าเวลานั้นมันจะรับอีปุ้มแต้มนี้ยากนะครับอีปุ้มแต้มนี้ นะครับ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับ น่าจะเล่นยากพอสมควรแต้มนี้ มานู่น ไป ขึ้นมานี่ โผล่ขึ้นมาก็เรียบร้อยนะครับแต้มนี้ กินไปนู่นนะครับกินไปนู่นก็เขากินกลับมาแล้วก็สัตว์สอง สัตว์สองอีกทีหนึ่ง ขึ้นมานี่ ไปครับ ขึ้นมา เข้ากินสอง ให้กินหนึ่ง ตัว แล้วทำอะไรเอ่ย มานี่ กินฟรีหนึ่งตัว ลงมาจะเข้าฮอต จับกินหนึ่งตัว ก็กินนี่แล้วก็กินนี่ เรียบร้อยครับ